สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แห่ยินดี ซาร่า คาซิงกินี ขึ้นสถานะแต่งงานกับแฟนหนุ่มคนใหม่ แห่ยินดี ซาร่า คาซิงกินี ขึ้นสถานะแต่งงานกับแฟนหนุ่มคนใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่สายสตรองที่ได้มีเรื่องราวของชีวิตครอบครัว และชีวิตคู่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเธอนั้นเคยมีประเด็นพูดถึงกันมาก่อน เรื่องลูก ระหว่างนักร้องนักแสดงโกอินเตอร์ ไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล และซาร่า คาซิงกินี โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่ขึ้นโรงขึ้นศาลมีการเคลียร์ใจกันแล้วนั้น และตอนนี้น้องแม็กเวลก็ได้อยู่ในการปกครองดูแลของซาร่า ล่าสุดดูเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวจะไม่โสดแล้ว หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของซาร่าได้ขึ้นสถานะแต่งงานแล้วกับหนุ่มหล่อชาวสิงคโปร์ พร้อมแท็กไปที่ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของฝ่ายชายที่ใช้ชื่อว่า ไดเรียลคาย งานนี้ทำแฟนๆแห่ยินดีกับรักครั้งใหม่ของเธอเป็นจำนวนมาก ยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ